สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Suzuki Swift นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบสอง นะครับ สำหรับตัวนี้มาติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น Built-in นะครับ ออกแบบมาสำหรับ Suzuki Swift เลยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ แรมสอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชันสิบ ระบบสั่งเสียงไทยนะครับ เชื่อมต่อกล้องถอยนะฮะ นี่ฮะ เป็นกล้องถอย เอ เอช ดี นะครับ รุ่นใหม่มีเส้นกะระยะด้วยนะครับ พร้อมกับการติดตั้งนี่ครับ เราจะให้ดูข้างบนนะฮะ ข้างบนเราจะเห็นว่ามีกล้องบันทึกนะฮะ เรียกว่ากล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะครับ แสดงผลผ่านหน้าจอ Android นะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูฮะ โดยการเรียกใช้แอปตัวนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ Traffic นะฮะ กดปุ๊บ เราจะเห็นว่านี่นะครับ ด้านหน้าของตัวรถนะครับ จะเห็นเป็นลักษณะเช่นเดียวกันเลยนะครับ จากหน้ากระจกนะฮะ นี่ฮะ กล้องบันทึกอยู่ตรงนี้นะฮะ หัวกล้องก็นี่ครับ มองเข้าไปด้านหน้านะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ว่ากล้องระบบ Android เชื่อมต่อด้วยสาย ยู เอส บี เพียงเส้นเดียวนะครับ มี Memory ด้วยนะฮะ บอกความเร็วด้วยตรงนี้นะฮะ บอกวันเวลาเรียบร้อย มี Memory ในตัวนะครับ โอเค สามารถออกจากหน้าจอนี้ไปได้เลยนะครับ นี่ฮะ หน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ เนี่ย เราสามารถเลือกที่จะโหลดนะครับ แอปพลิเคชันมาเก็บไว้นะครับ จาก Play Store ได้เลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายนะครับ พร้อมกับสามารถแบ่งหน้าจอได้โดยการเช็คแอปตรงนี้นะฮะ เรากดสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับผม สามารถแบ่งหน้าจอนะฮะ ผมจะเลือก เอ่อ YouTube นะฮะ กดค้างไว้นะครับ ให้ YouTube ไปอยู่ฝั่งนี้นะครับ YouTube จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ส่วนฝั่งขวามือเราต้องการที่จะแสดงเป็น map ก็ได้นะฮะ กด map ฮะ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะเป็น map ฝั่งนี้ก็เป็น YouTube นะครับ การแสดงผล สอง แอปพลิเคชันใน หนึ่ง หน้าจอครับ อ่า นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็น YouTube นะฮะ ก็ยังเป็นระบบสั่งเสียงไทยนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะ การค้นหานะครับ ใช้คำว่า แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ นี่ครับ เป็นระบบสั่งเสียงไทยนะครับ แต่งรถมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูว่าดังจริงไหมนะฮะ เล่นได้จริงไหม อ่า ฝั่งนี้เราจะเล่นเป็นนี่ก็ได้ครับ เป็นกล้องบันทึกหน้าก็ได้นะครับ นี่ฮะ กล้องบันทึกหน้าเล่นอยู่นะฮะ ฝั่งนี้ก็ อ่า ลองดูครับ เมื่อเช้าผมติดตั้งเซียนต้าไปนะครับ นี่ฮะ เนี่ยเด็กกำลังวิ่งอยู่นะฮะ คนกำลังเดินมานะฮะ เห็นไหมฮะ ครบคันเลยนะฮะ กล้องบันทึกทำงานนะครับ พร้อมกับ YouTube ทำงานได้ด้วยนะฮะ เบาเสียงเร่งเสียงนะครับ ผ่าน control พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดมีความสนใจนะครับ ที่ใช้ Suzuki Swift อยู่ จะติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ